ลงโทษอาญาแล้วก็ทางวินัย รวมถึงตามกฎของการราชทัณฑ์ด้วย แต่ว่า ได้ยกเว้น กัมพูชาได้ เชื่อว่า
บัดนี้เป็นครั้งที่ 83 ตรงกับวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2569 ข้าพเจ้า นายพัชรธรรมปราโมทย์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā.
บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตตายะสัพพะปานินัง ปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินัง ปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินัง ปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสเกนะสัทธิง ปัจจมะเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุอิเทวตาเยภุยนะสันนิปตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังกัญจะอาคาโทจตุนังสุทธาวาสกายิกนังเทวนังเอตระโหสิยังโคภควาสักเกสุ วิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสเกนะสัทธิง ปัจจมะเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุอิเทวตาเยภุยนะสันนิปตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังกัญจะ ยานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสกมยมาอุปสกมิตวะภควโตสันติเกปจาทังปัสเสยมาติ อากโทตาเทวตาเสยทปินามาภลวะปุริโสสามิสตังวะพหังปสาลยาปสาลิตังพหัง สามิชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตาลหิตาภควโตโปรโตปตุรังสุ อากโทตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายสมคตาอาคตามะอิมังธรรมสมยัง ทักขิตายะวะอปาราชิสังคติอาคโทปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภสิตัลลาภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนชุกมะกังสุ สารถิวเนตานิคเหตวตะ อินทรียานิลคติปันทิตาติอาคโทปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภสิเช่นวาคีลังเช่นวาปริคังอินทคีลังโอหจมเนชาเตจารติสุทธวิมาราจักขุมตาสุนันตาสุสุนาคาติ อาคโทปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภสิเยเกจิพุทธังสรนังกตาเสนะเตขมิสันติอปายาภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปุริปุเรสันติติอาคโทภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเว ทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตา สันนิปติตาอเหสุงเสยยถปิไมหังเอตริเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตา สันนิปติตาภวิสันติเสยยถปิไมหังเอตริอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิ กิตตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิตังสุนัตถสานุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทาวจะ สีโลกามนุสามิยถาภุมาตถาสิตาเยสตาคิริขปลังปหิตตาสมหิตา ปุถุสีหวัสนินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอตตามนัสสะสุทธาวิปัสสนมานาวิลา พิโยปัจจสเตยตวะวเนกปิลวัฏเวตโตอม ตยิ สัทธาสาวะเกสัสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาภิกขโวเตจะอาตัปปมะกะลุง สุตวาพุทธสัสสนังเตสัมปาตรุยานัง อะมะ นุสสานะทัสนังอเปเกสัตตมะทักคุงส หัสสังอะทะสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานัง อามานุสสานันมาทักซุงอเปเกนันมาทักคุงทิสาสภาอุภาหุงตั้งจากสัพพังอภิญญายาววะกิต วานัจจักขุมาตโต อา มันตยิ สัทธาสาวเนสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาภิกขโวเยโวหัง กิตยิสามิคีละหิอนุปวโสสัต สัตตสหัสสาวายคาภุมากปิลวัตวะอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตเยสสิโนโมทัมมานาอภิกมุวิคุนังสมติวนัง ชาสหสาเหมวตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตเยสสิโนโมทัมมานาอภิกมุวิคุนังสมติวนัง สาตาคีลาติสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุภิกขุนังสมติวนังอิเจเตโสระสัสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุภิกขุนังสมติวนังเวสามิตาปัจจสตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกมุภิกขุนังสมติวนัง กุมพีโรราชาไคโกวิปุลสานิเวสนังยโยนังสัตตสหัสสังยคานังปยิรุปัสสติกุมพีโรราชาไคโกโสปะคาสมติวนัง ปุริมันจัติสังราชาทาตระโทปัสสติ คันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิสสะพะหาโว อินทนามามาภละอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกขมุภิกขุนังสมติวนัง ทักขินันจัติสังราชาวิรูปโคปัสสติ วิรูโรหะ ตัปปัสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุต ตาปิตัสสะพะหาโวอินท นามามาภละอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกมุภิกขุนังสมติวนัง ปัจฉิมันจัติสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาหโวอินทนามามาภละอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุภิกขุนังสมติวนัง
วัยรุ่นที่ใส่ชุดแถวๆที่อยู่ซอย
อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปาสสติยาคานังอธิปติมหาราชายาสติโสปุตตาปิตัสสะภะหาโวอินทนามามาภละอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุภิกขุนังสมติวนัง ปุริมาทิสังทาตระโททักขิเนนาวิโรหโกปัจฉิเมนาวิรูปโค กุเวโรอุตรังทิสังจัตโรเตมหาราชาสมันตาจัตโรทิสาทัทธารมานาอันสุเวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวจานิกทัสสะมายาคูเตนทุเวเตนทุวิตูจปิโตสหจันทโนกามาเสโทจักกินุคันทุนิคันทุจัปนาโทโอปมัญโยจัตถวัตุโตจมาตลิจิตตเสโนจักขณโพนโรราชชโนสโกอาคู ปัจจสิโขเจวะติมพลูสุริยวจสาเอเตจัญเยจราชโนคณภาสหนาชพิโมทมานาอภิกมุภิคุนังสมติวนังอาทักูนังสภานาคาเวสลาสหตชกากัมพลสัตลาอคุปยคาสหยติพิยามุนาทาตระทาจะอารูนาคายสสิโนเอรวันโนมหานาโคโสภคสมติวนัง เยนะขาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปะขีวิสุทธจักขุเวยสาเตวนะชปตตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามัง อภยันตทานาคาราชานามาสิสุปโนเขมากสีพุทโธสัญญาหิวาจาหิ อุปวหยันตานาคาสุปันนาสันนามังสุพุทธัง ชิตาวาชิระเถนะสมุทังอสุรสตาภาตโรวัสวัสเสติอิทิมันโตยสัสสิโนกรกัญชามหาปิสมา อสุราธานาเวคสาเวปัจจิติสุจิติจัปปะหราโทมนุชิสหสตัญจัพลิ ปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนายหิตวะพลิงเสนังลาหุธมุปะคมุสมายโยรานิพานันเตภิกขุนังสัมปติวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตระคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสะสหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวะโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสัมปติวนัง เวทูจะเทวาสาลีจะสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปริกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปริกิตา นักขตนิปุรักตวะอาคูมันทวาลากาวาสุนังวาสุโวเสโทสักโกปาคาปุรินทโรทัสเสเตทัสทากายสัพเพนะตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสัมปติวนังอาทาคูสัพภูเทวา ชลามะคิสิขาเลวะอธิกาจาโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตตาจะอเนจกาสุเลยยรุจิลาอาคูอาคู วาสาวาเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสัมปติวนังสมนามหาสมนามนุสสามนุสุตตมา ขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวัสสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสัมปติวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสะโอทาตะไคหาปโมคาอาคูเทวาวิจักนาสถามตาหาราสกามิสกา หาราคชา มิสกาจายสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภวิสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาเบกมุภิกขุนังสัมปติวนัง เคมิยาตุสิตายามากาตคาจายสัสสิโนลาภิกาลามาสทาชตินามาจะสวานิมมานาลติโนอัตคูอัตคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสัมปติวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนะตวนิโนนามันวยนะอาคันชุงเยจันเย สาธิสาสหปวุฒาชติมัคคิลังโอกตินนามาสวังทะเคโมคตลังนาคังจันทวังอสิตติตังสุภมาปรมโตจัปุตตาหิมันโตสหสุนังกุมโลติโสจะโสภคสมติงวนังสหัสสะพมาโลกนังมาพมาพิดิตติอุปโนชุติมันโตพิสกายโมยะสสิโซทัสเสถะอิสระอาคูปันเจกวัสวัติโน เตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพามะเกมาราเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสามัญเยทังเอทะคันหาถาพันธถะลาเคนะพันธมัทโวสมันตาปริวาเรถมาโวมุจิตโกจีนังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมหาจัสสลังกตวานาเพลวังยะถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิสุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิวานะจักขุมาตโต อา มันตยิสัทธาสวเนสัสเนเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกลุงสุด วาพุทธศาสนัง วิตระหิปะกมุงเนสังโลมปิชยุงสัพเพวิชิตสังขามาพยติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวกาเตชเนสุตติ มหาสมยสุตตังเนติตังสัตตมัง บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนะ ตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายาปรเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรกกาสมุทธาภูตุงคังคาจะ สัพพมะชัยยะปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุรธิอุรธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคโคนโตลนิไสนิไรสายเสนาเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรส้มพีนาเคนหนารีปีศาจภูตากาลี ชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธารัตนมุขชาชัยยะชัยยะวรุณามุขสาตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคากุรคันถักชัยยะชัยยะคชขนตุลังสุกราภุ ชังสีหพยคทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธารณีตะเรสถาสุชัยยาชัยยะชัยยะธารณีสันตินาสถาชัยยะชัยยะมกรารัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยาเคชัยยะชัยยะรากเสสุรพุชเตชาชัยยะชัยยะพระเมธคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวา ชัยยะชัยยะพมมาสุรโคชัยยะชัยยะนาโควิรูปโกวิรูปโคจันทิมาลวิอินโทจัเวนันเตโยจักเวโรวรุณปิจะอคิวโยจัปชุนโหกุมารโรธาตรัตโกอัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาปสิอันโยอิสิโนสวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจัสังโฆจัทัสสะปาโรจัชยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชัยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลัสสจาปาปิมโตปาราชโยโคสยมโพธิมันเทปโบธิตาชัยตถา ธัมมคณาเมสิโนชัยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลัสสจาปาปิมโตปาราชโยโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาอินทคณาเมสิโนชัยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลัสสจาปาปิมโตปาราชโยโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถา เทวคณาเมสิโนชัยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลัสสจาปาปิมโตปาราชโยโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถา สุปนคณาเมสิโนชัยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลัสสจาปปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถานาคคณาเมสิโนชัยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลัสสจาปปิมโตปราชโยโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถา สัพพมาคณาเมสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกนังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิเสสุเชมังคะเลอปราชิตปลังเกสิเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพาพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุริตังสุขโนสุมูโตจัสสุยิทังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะนัพพันตเทปทักขิเนเตอัฏฐลักธาสุขาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโทหัสหาสัพเพหิยติภิสุรันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงท่าเนอธิกตาทีคายุกาสัทธาตุสุกิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตนัง ลักขันตุ ชินะสาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนนทายุตตะกะเลปวัสตุวัสสังวัสสาวรากาโลคาจุปทวาเตสังนิวาเรตุจสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมานิยมสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาว วัตถิยังวิหารติเชตวเนอนากาปิณิกัสสะละเมตละโคภควาภิกขุอมตสิภิกขวติภัตตันเตเตเตภิกขุภควโตปัญจโสสุภควาเอตระวจะ อุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานัง ทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวามิ อภิสัมเมตวา อาจิกติเทสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติพิพัชติอุตตนิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุป ปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชวา อภิสเมตวาชิติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัชติ อุตตนิกรติสัพเพสังขาราทุกขชาติอุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยมตาสัพเพธัมมาอนัตตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาจิงติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัชติอุตตนิกรติสัพเพธัมมาอนัตตติอิธรรมโวจะภควาตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ
มีมาแจ้งว่าเชียงใหม่ไม่ได้งดค่ะ ค่ะขอบคุณโฆษกกองทัพอากาศท่านพลอากาศโทจักรีพรวิ
ภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคมยนะปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาตีตังพิหินันตังอัปปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามรู พระรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่ไม่คลอนแคลนเขาโคนพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อชีวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหิโนสังครันเตนะมหาเสนามัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันติตาตังเวพเทกโรติสันโตจิกเตมุนิติ มุนีผู้สงบ ย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตัพพังอันเราพึงจะตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณฉุดโหอันเขาทิ้งเสียแล้ว แป๊บนึง อาทิเสสติจากนอนทับปรวิงซึ่งแผ่นดินกลิงขลังอีวะประดุจดั่งท่อนไม้และท่อนฟืนนี้และทางหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ ครับ หนึ่งแป๊บแป๊บหนึ่ง อุปปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปเป็นธรรมดาครับรอแป๊บหนึ่ง นะ อุปชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปสมโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรณันติจัตสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจากมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เถวหังมริสามิเราก็อยากตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทีเมเอถาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพพหิพติกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงทาเน อธิกตาทีคายุกาสัทธาหนตุสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปีศาสัพเพยัคฆาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัสสยาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสัมปตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายาอิติภควา ปฏิทานคาถาหันธรรมยังเทวตาที่ปฏิทานคาถาโยภานามาเซ ยาเทวตาสันติวิหาราวิสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิงตาธรรมทานเนนะพวุนตุปูชิตาโสทิงกโลเตทาวิหารมันทะเรเทราจามัชฌานวกาจพิกโวสารามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคมาเจสลา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภูชายเยปิอากสัมภวาสังเสรชาตาทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพหิทุกขสักโรตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมทาราจัปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัตถยะจะหิตายะจะอัมเพระคันตุสัทธัมโมสัพเพหิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปปุเนยามาธัมเมอริยปเวทิเตสปันนาโหตุสัพเพหิปานิโนพุทธศาสเนธัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวภวสตุ วุฒิภาวยสัตนังสิมิทังเนตุเมธานิงมาตาปิติตาจัต อัตละชังนิจจังละคันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชานุปชังละคันตุสัพพทา เทวตาอุยชนคถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิปยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพหิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตตุสัทธายาสีลังลักตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุขจันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละคังพนามิสัพพโส สุมังคลคถา โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะละคังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะละคังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะละคังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะละคังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะละคังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะละคังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละคังพนามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละคังพนามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัญเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะระคังพนามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า มารดาบิดาของข้าพเจ้า นางสาวเทียนทิลางามรัตนกุล นางอรทัยงามรัตนกุล นายสมทิพย์งามรัตนกุล ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้สัตว์เลี้ยงของข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ขออุทิศส่วนกุศลนี้มอบให้แด่นายกฤษดาประชาสินชัย นายสหวัฒน์อนุกุลวัฒนา นายวิภูวดิตผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ความสุขสวัสดีจงมีแก่เหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่ได้มาฟังการสวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล สู่ตัวข้าพเจ้า สู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ตัวข้าพเจ้า แก่ผู้ครอบครองวัตถุมงคล และผู้บูชาวัตถุมงคลทุกประการเทอญ